คลิปนี้เป็นเมนูชาอัญชันน้ำผึ้งนมสด แล้วก็ชาอัญชันน้ำผึ้งมะนาว เป็นเมนูยอดฮิตที่ลูกค้าติดมากเลยตอนนี้ ปะเริ่มทำกันเลย step แรกถ้ามีออเดอร์มาให้เราเปิดเตา warm ไว้เลย ลูกค้าจะได้ไม่รอนาน เติมน้ำร้อนลงที่ฐานหม้อ 120 ml ใส่ใบชา 2 ช้อนโต๊ะ หรือว่าประมาณ 11 กรัม ใช้น้ำร้อนในการบ่มชา 30 ml ชาจะได้เข้มข้น ใส่แผ่นกรองด้วยนะครับ เพื่อกันตะกอน
Baby, you're my angel, angel, baby. I fall in love with the little things.
อีกหม้อหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมนะ
I just wanna live in this moment forever. 'Cause I'm afraid that living couldn't get any better. Started giving up on the world forever.
ระหว่างที่รอชาเดือด เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงกัน เมนูแรก ชาอัญชันน้ำผึ้งนมสด เฮียเสิร์ฟเป็นแก้ว 20 ออนซ์ ใช้นมสด 80 ml แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้ง 40 ml อันนี้เป็นระดับความหวานปกติ ถ้าลูกค้าชอบหวานน้อยให้ปรับเป็น 30 หรือชอบหวานมากอาจเพิ่มเป็น 50 ก็ได้
Baby, you're my angel, angel, baby. I fall in love with the little. I just wanna live.
แก้วที่ 2 ชาอัญชันน้ำผึ้งมะนาว เติมน้ำร้อน 60 แล้วก็ตามด้วยผงมะนาว 1 ช้อนชา สูตรหวานปกติเติมน้ำผึ้ง 40 ml โดยสำหรับสูตรแก้ว 20 ออนซ์ ของเหลวทั้งหมดคือ 210 มิลลิลิตร ถ้าลูกค้าสั่งหวานน้อยเราต้องลดน้ำผึ้งเป็น 30 แล้วเราก็มาเพิ่มน้ำร้อนหรือเพิ่มน้ำชาอีก 10 ml เพราะว่าถ้าเราไม่เพิ่มของเหลวรวมจะไม่ถึง 210 ทำให้ลูกค้าได้น้ำไม่เต็มแก้ว ชาอัญชันนมสด เฮียใช้ความมันจากนมผงหรือครีมเทียม 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำชาที่เราสกัดได้ 80 ml
I just wanna live in this moment forever. 'Cause I'm afraid that living couldn't get any better.
ชาอัญชันน้ำผึ้งนมสด ร้าน Number 36 พร้อมเสิร์ฟนะครับ แก้วที่ 2 เทน้ำผึ้งมะนาวที่เราเตรียมไว้ใส่แก้วเสิร์ฟ แล้วตามด้วยน้ำชาที่เราสกัดได้ 80 ml จะสังเกตนะครับ ถ้าเราเสิร์ฟแบบแยกชั้นน่ะ เราเอาชาเป็นน็อกน้ำแข็งก่อน น้ำแข็งจะละลายน้อยมาก ทำให้ชาที่เราได้หอมแล้วก็เข้ม ขอขายของบ้างนะครับ ถ้าใครชอบชาอัญชันเหมือนกัน อุดหนุนได้ที่ Shopee หรือ Facebook Number 36 เดี๋ยวเฮียขึ้นลิงก์ร้านไว้ให้ใต้คลิป หรือน้องๆสนใจสรุปสูตรชงกาแฟของร้านเฮีย เฮียทำสรุปไว้ให้แค่ 189 บาทเอง ทักได้ที่ Facebook นะ
'Cause I'm afraid that living couldn't get.